สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้บริหารคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน โดยในพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายลือพงศ์ ลีลพนัง คณะกรรมการมูลนิธิพุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย กล่าวต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดหนองคาย จากนั้นคณะครูและนักเรียนได้เจริญสมาธิภาวนาเป็นพุทธบูชา และได้รับความเมตตาจากพระไพฑูรย์ สุขิโต รองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเยาวชนโลกเป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ตัวแทนเด็กดี V-Star จะได้นำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และนำกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า ส่วนในภาคบ่ายเด็กดี V-Star ได้ร่วมจับสลากของขวัญรางวัลมากมายจากผู้ใหญ่ใจดี บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานและเบิกบานใจ ก่อนที่คณะครูและนักเรียนจะได้ร่วมพิธีทอดกฐินพุทธอุทยานนานาชาติ ซึ่งเป็นปฐมกฐินของพุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคาย ด้วยความปลื้มใจ จากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัลในกิจกรรมการจัดการประกวดกระทงเล็กจากวัสดุธรรมชาติ เนื่องในพิธีประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะประกอบพิธีมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่มาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบทุนสนับสนุนกิจกรรมแก่ทุกสถานศึกษา ส่วนในช่วงสุดท้ายของกิจกรรม เป็นการจับสลากของขวัญรางวัลให้เด็กๆ ทุกคนที่มาร่วมงานและมอบของที่ระลึกซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการรวมพลังสร้างความดีและเจริญสมาธิภาวนาถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้คณะครูนักเรียนยังได้รับของรางวัลของขวัญพิเศษและของที่ระลึกมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีอีกด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ